Monsieur Owlman ขอโปรโมทคุณ Early Morning หรือพี่เอิญผู้วาดภาพประกอบของคลิปนี้ ได้ลงผลงานในเว็บตูนในชื่อเรื่อง Chimera Nurse โดยเป็นเรื่องราวความรักสไตล์ยูริและดราม่าในวงการแพทย์ ผมขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยติดตามและสนับสนุนพี่ชายผมคนนี้ด้วยนะครับ มีสีชื่อว่าสีฟ้าใส เป็นสีฟ้าสดใสที่ชวนให้นึกถึงท้องฟ้าแจ่มใสไร้เมฆสักก้อน ว่ากันว่าสีฟ้าช่วยคลายความตึงเครียด และยังช่วยเพิ่มสมาธิได้อีกด้วย เพราะแบบนั้นนักเขียนการ์ตูนที่ปกติจะขลุกตัวอยู่แต่ในห้องทำงาน ก็ลุกจากโต๊ะออกมาข้างนอก เพื่อดูสีฟ้าใสและค้นหาไอเดียวิเศษ ในวันนี้คิชิเบะโรฮังออกจากบ้านมานั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะใต้ท้องนภาสีฟ้าใส เขาไม่ได้มาเพื่อค้นหาไอเดีย แต่เพื่อมาเก็บความสมจริงของเราเด็กๆที่วิ่งเล่นในสวนสำหรับเรื่องสั้นชิ้นถัดไป ด้วยการสเก็ตภาพลงบนสมุดสเก็ต โดยปกติโรฮังจะเก็บข้อมูลด้วยกล้องถ่ายรูป แต่ช่วงนี้เด็กๆระแวดระวังตัวกันมากขึ้น จนแทบเรียกได้ว่าเกินปกติ แค่ผู้ใหญ่ทักก็ทำนกหวีดฉุกเฉินดังลั่นแล้ว ด้วยเหตุนั้นถ้าวาดรูปลงสมุดสเก็ตก็บันทึกท่าทางของเด็กๆได้โดยไม่ถูกระแวง ขณะกำลังสเก็ตภาพ โรฮังครุ่นคิดว่าสมัยเขายังเป็นเด็ก ตัวเขาที่มักเก็บตัววาดการ์ตูนอยู่แต่ในห้อง เคยมีช่วงเวลาแบบนี้บ้างหรือเปล่า เคยออกมาวิ่งเล่นเหมือนเด็กเหล่านี้บ้างไหมนะ เท่าที่จำความได้ เขาเคยเล่นลูกบอลกับใครบางคนที่นำมันมาด้วย หรือเก็บกิ่งไม้แถวๆนั้น มาสวมบทบาทเป็นผู้กล้าออกผจญภัย โรฮังมองดูเหล่าเด็กๆ ที่ละเล่นไม่ต่างกับสมัยก่อน และสรุปความคิดของตนต่อเราเด็กๆ
เฮ้ย พวกเด็กๆนี่โง่เง่าเป็นบ้าเลยไกแค่ลูกบอลหรือกิ่งไม้โง่ๆก็พากันตื่นเต้นยกใหญ่ละ เย้ย
ลูกบอลลูกหนึ่งลอยมากระแทกกับม้านั่งที่โรฮังนั่งอยู่ จากนั้นกิ่งไม้เหนือศีรษะของโรฮังก็ร่วงตกลงมา พวกเด็กๆส่งเสียงเรียกขอให้โรฮังส่งลูกบอลกับกิ่งไม้มาให้พวกเขา
นี่ลุงลุงส่งบอลลูกนั้นให้พวกเราหน่อยซิเอากิ่งไม้ด้วยนะกิ่งไม้
เฮ้ย
คิชิเบะโรฮังมองเราเด็กๆยังไม่สบอารมณ์ สิ่งแรกที่พวกเด็กๆควรพูดก่อน คือคำขอโทษไม่ใช่หรือ แล้วเมื่อกี้นี้ถ้าลูกบอลเบนทิศไปนิดเดียวแล้วก็อาจไม่จบแค่กระแทกม้านั่ง แต่มันอาจพุ่งมาโดนโรฮังเต็มๆ แต่ก็อย่างว่าเด็กก็คือเด็ก และพวกเด็กๆมันโง่ โง่จนน่าหงุดหงิด
ให้เคลี้ยงลูกบอลนี่ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลย
นี่แหละ
ทันใดนั้นโรฮังเขวี้ยงลูกบอลออกไป แต่ทิศทางของมันตรงสู่รั้วสวนของบ้านที่อยู่ติดกับสวนสาธารณะ และจากนั้นก็หยิบกิ่งไม้ขึ้นมาหักเป็นสองท่อน
<laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะลุง
<laughs> เฮ้ย ดีมาก อยากได้สีหน้าแบบนี้ละ
โรฮังหัวเราะชั่วร้ายขณะมองดูเหล่าเด็กๆที่ส่งเสียงสะอื้นร้องไห้วิ่งเข้าไปเก็บบอลคืนจากในสวนของบ้านหลังนั้น เพียงเท่านี้โรฮังก็ได้รับความสมจริงจากใบหน้าที่สิ้นหวังสุดขีดของเด็กๆเรียบร้อย โรฮังตัดสินใจกลับไปเก็บข้าวของและออกจากที่นี่โดยเร็วก่อนที่พวกเด็กจะกลับมา ในจังหวะเดียวกันโรฮังมองเห็นเด็กคนหนึ่งอายุราว 6-7 ขวบเข้าไปยุ่มย่ามกับสมุดสเก็ตภาพของเขาที่วางไว้บนม้านั่งขณะที่กำลังจะเข้าไปตวาดดุด่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูท่าทางจะเป็นแม่ของเด็กคนนั้นเดินเข้ามาพอดี
เคนจังกลับบ้านเถอะลูก เอ๊ะนี่คุณทำอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นตามปกติสถานการณ์แบบนี้การที่โรฮังจะถูกต่อว่าว่ากำลังจะใช้กำลังกับเด็กก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ตัวคุณแม่มองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นออกจึงพาเด็กคนนั้นที่ชื่อว่าเคนจังก้มขอโทษที่ไปแตะข้าวของของโรฮังโดยพลการ
อ๋อต้องขอโทษด้วยนะคะที่ลูกชายไปก้าวก่ายนะนี่เคนจังขอโทษคุณพี่เขาเร็ว
โรฮังเห็นแม่ลูกที่ขอโทษจากใจจริงอารมณ์โกรธเมื่อครู่นี้จึงหายไปปลิดทิ้งเขาไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่นานจึงจะเก็บสมุดสเก็ตคืนแต่จู่ๆคุณแม่ก็ถือวิสาสะเปิดดูสมุดสเก็ตของโรฮังและแสดงความเห็น
เอ๊ะพอดูดีๆแล้วนี่มันเรียกว่าเฉพาะตัวได้หรือเปล่านะแบบว่ามีเอกลักษณ์ อธิบายไม่ค่อยถูกเลยแฮะอ๋อใช่แล้วฝีมือดีนี่คุณวาดการ์ตูนหรืออะไรพวกนั้นด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ช่างเป็นการแสดงความเห็นที่ไม่สบอารมณ์เอาเสียจริงการบอกว่ามีเอกลักษณ์ก็เป็นความเห็นที่แปลว่างานชิ้นนี้มันกากมากจนไม่มีจุดอื่นให้ชมโรฮังพยายามจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับคนที่มีค่านิยมไม่ตรงกันแถมนี่มันก็แค่งานสเก็ตไม่ใช่งานเต็มเพราะงั้นเขาจะไม่ถือว่าผู้หญิงคนนี้กำลังวิจารณ์การ์ตูนของเขาขณะหมายมั่นจะเอาสมุดสเก็ตคืนเพื่อออกไปจากที่นี่เร็วๆคุณแม่ก็พูดขึ้นมา
เป็นนักเขียนการ์ตูนก็คงรู้เรื่องประหลาดๆเยอะนะคะฉันเองก็รู้เรื่องประหลาดๆอยู่เหมือนกันค่ะ
คำว่าเรื่องประหลาดกระตุ้นต่อมความสนใจแก่โรฮังเป็นอย่างยิ่งถึงกระนั้นถ้าเรื่องประหลาดที่ว่าคือเรื่องทั่วไปที่ฟังมาจากชาวบ้านเขาอีกทีอารมณ์ประมาณว่าจะชวนโรฮังมาเม้ามอยฆ่าเวลาด้วยกันถ้าเป็นแบบนั้นโรฮังไม่อยากฟังแถมจะไล่ตะเพิดสองแม่ลูกนี่ไปไกลๆด้วยทว่าเมื่อเห็นสายตาที่มีความมืดมิดอันลึกล้ำและดูจริงจังราวกับถ้าไม่เล่าให้ใครสักคนฟังจะอัดอั้นใจตายของผู้หญิงคนนี้โรฮังก็ลืมเรื่องการสเก็ตภาพใบหน้าสิ้นหวังอย่างที่สุดของเด็กๆและการออกไปจากสวนสาธารณะเขาอยากฟังเรื่องประหลาดของผู้หญิงคนนี้
โอ้ ถ้างั้นลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ คือมันมีเรื่องประหลาดที่เคนจังลูกชายของฉันไปเจอในขณะที่พวกเราพักอาศัยอยู่ที่เนินพบต้นหลิว
ทางด้านตะวันตกของสถานีรถไฟเมืองโมริโอมีย่านพักอาศัยเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าเนินพบต้นหลิวที่แห่งนั้นเงียบสงบจนแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของแมลงสักตัวครอบครัวของเคนจังซึ่งประกอบด้วยพ่อแม่และเคนจังย้ายมาอาศัยอยู่ที่เนินพบต้นหลิวเป็นเวลากว่า1 ปีแล้วตัวคุณพ่อชอบบรรยากาศเงียบสงบของที่นี่เป็นพิเศษเพราะความเงียบสงบแบบนี้ช่วยให้เขามีสมาธิในการทำงานได้มากเลยทีเดียวแต่ในมุมของเคนจังเคนจังมองว่าย่านพักอาศัยแห่งนี้น่าเบื่อเกินไปเพราะที่นี่เต็มไปด้วยผู้สูงวัยแทบไม่มีเด็กคนไหนในวัยเดียวกันกับเขามาเป็นเพื่อนเล่นด้วย ที่นี่มีสวนสาธารณะอยู่แห่งหนึ่งทว่าจะเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะก็เกรงว่าจะเกินจริง มันเหมือนเป็นลานทรายมากกว่า เพราะที่นั่นไม่มีเครื่องเล่น ที่แห่งนั้นล้อมรอบด้วยรั้วเหล็กสูงและต้นหลิวใหญ่ทำให้เหมือนถูกปิดกั้นจากท้องฟ้า แม้ในยามกลางวัน สถานที่แห่งนี้ก็ยังดูมืดครึ้มราวกับไม่ต้อนรับแสงตะวัน แต่ถึงกระนั้นที่นี่ก็ยังเป็นสนามเด็กเล่นแห่งเดียวของเคนจัง เย็นวันหนึ่ง คุณแม่พาเคนจังออกมาเล่นที่สวนสาธารณะตามปกติ ขณะที่เคนจังวิ่งเล่นอยู่ในลานทราย คุณแม่ก็นั่งพักอยู่ที่ม้านั่งไกลๆและเล่นมือถือไปพลาง เมื่อเวลาผ่านไปพักหนึ่ง คุณแม่รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง มันเป็นความผิดปกติที่ตัวเธอเองก็ไม่อาจอธิบายได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ในตอนนั้นเธอรับรู้ได้เพียงแต่ความเงียบบรรยากาศเงียบสงัดที่ไร้ซึ่งเสียงรอบข้างจนน่าขนลุก และในวินาทีนั้น บางสิ่งก็จับขาของเธอไว้แน่น คุณแม่เกือบจะหวีดร้องออกมา แต่พอก้มลงไปมอง เธอก็ถอนหายใจโล่งอก เพราะสิ่งที่จับขาของเธอไว้ก็คือเคนจัง ทว่าใบหน้าของลูกชายในตอนนั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นเลย เคนจังตัวสั่น สีหน้าของเขาบ่งบอกถึงความหวาดกลัว และเคนจังก็บอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่ คุณแม่ ตรงนั้นมีคุณลิงแปลกๆยืนแสยะยิ้มอยู่ด้วย
คุณแม่มองไม่เห็นลิงแปลกๆที่เคนจังว่าที่นี่มันคือใจกลางย่านที่อยู่อาศัยจะไปมีลิงอยู่ได้อย่างไร เธอมองไปรอบๆไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากรั้วเหล็กต้นหลิวและความเงียบ แม้ว่าคุณแม่จะมองไม่เห็น แต่เธอก็รู้แน่ชัดว่าเคนจังไม่ได้โกหก แววตาของเคนจังเต็มไปด้วยความหวาดผวา แบบที่ไม่ใช่การเล่นสมมุติ คุณแม่สังหรณ์ใจไม่ดีจึงรีบพาเคนจังกลับบ้าน และเธอก็ไม่พาเคนจังมาที่นี่อีกเลย ในวันต่อมาเคนจังมาเล่นที่สวนในบ้านเตะบอลใส่กำแพงไปมา ซึ่งเป็นเรื่องดีที่คุณแม่สามารถทำงานบ้านและคอยดูเคนจังไปด้วยได้ทว่าขณะที่กำลังตากผ้าจู่ๆเคนจังก็ตัวสั่นแสดงสีหน้าหวาดหวั่นแบบเดียวกับเมื่อวาน และชี้ไปที่กำแพง บอกว่าเขามองเห็นลิงประหลาดนั่นอีกแล้ว คุณแม่รู้สึกหวั่นวิตกจึงรีบพาเคนจังเข้าบ้านทันที คุณแม่เล่าเรื่องและปรึกษากับคุณพ่อ คุณพ่อให้ความเห็นว่านี่อาจเป็นเพียงเพื่อนในจินตนาการของเคนจังก็เป็นได้ แม้ว่าจะเชื่ออย่างที่คุณพ่อบอก แต่คุณแม่ก็ยังคงสงสัยว่าทำไมลูกต้องกลัวเพื่อนในจินตนาการของตัวเองด้วย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เวลาก็ล่วงเลยมาอาทิตย์หนึ่ง เข้าสู่วันที่หนังโทคุเรื่องโปรดของเคนจังออกฉาย เคนจังร้องเพลงเปิดของหนังโทคุเสียงดังลั่นบ้านอย่างสนุกสนานทำให้คุณแม่โล่งใจที่เห็นลูกกลับมาร่าเริงอีกครั้งทว่าหลังจากนั้นขณะที่คุณแม่ไปห้องครัวเพื่อเตรียมขนมมาให้เคนจังจู่ๆเคนจังก็กรีดร้องดังลั่น
ไม่เอาลิง ลิง ลิงกลัว
คุณแม่พาเคนจังไปที่โรงพยาบาล ถึงคุณหมอจะบอกว่าร่างกายของเคนจังไม่มีความผิดปกติ ไม่มีบาดแผลที่เป็นอันตรายต่อชีวิต แต่นับจากนั้นเคนจังก็ไม่พูด ไม่ยิ้มแย้มร่าเริงสมวัยเด็กเหมือนอย่างเคย คุณแม่ไม่เคยเห็นลิงประหลาดของเคนจังกับตาตัวเอง แต่เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นมาได้ฝากรอยแผลลึกไว้ในใจของเด็กเพียงนี้ ไม่ว่าลิงนั่นจะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เพื่อความปลอดภัยของลูกชาย คุณแม่จึงตัดสินใจพูดคุยกับคุณพ่ออย่างจริงจังและไม่นานนัก ครอบครัวของเคนจังก็ย้ายออกไปจากเนินพบต้นหลิว โดยไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลย เมื่อเรื่องราวจบลงคิชิเบะโรฮังครุ่นคิดแม้ว่าเขาจะรู้จักและเคยอ่านเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับลิงมามากแต่สิ่งที่ได้ยินในวันนี้ไม่ตรงกับตำนานไหนที่เขาเคยรู้จักแม้แต่น้อยความสงสัยใคร่รู้ของโรฮังเริ่มทำงานและนำพาให้เขาต้องการไขปริศนาถึงตัวตนที่แท้จริงของลิงประหลาดของเคนจังคุณแม่ของเคนจังไม่ได้เห็นลิงนั่นกับตาตัวเองการพูดคุยกับเธอต่อคงจะไม่ได้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้แล้วหากโรฮังต้องการข้อมูลที่แท้จริงก็คงมีเพียงทางเดียวคือการใช้ความสามารถ Heaven's Door เปิดอ่านความทรงจำของเคนจังโดยตรงแต่ก็แน่นอนว่าการใช้พลังในที่สาธารณะแบบนี้มันก็อุกอาจเกินไปเพราะงั้นโรฮังจึงขอให้เคนจังช่วยสเก็ตภาพของลิงประหลาดลงบนสมุดสเก็ต และเมื่อเสร็จเรียบร้อยสองแม่ลูกก็ลาจากโรฮังหยิบสมุดสเก็ตขึ้นมาดู
นี่คือลิงงั้นเหรอ
เคนจังไม่ได้ลงรายละเอียดมากแต่ดูจากการลงสีดำด้วยดินสอที่เหมือนจะถมดำให้หมดทุกส่วนเหลือเพียงช่องว่างสีขาวที่เว้นไว้มันก็ทำให้ภาพนี้เป็นภาพของลิงสีดำที่กำลังแสยะยิ้มชั่วร้าย ขณะดูรูปภาพโรฮังสังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาเด็กคนนี้อยู่ในกลุ่มเด็กที่โรฮังกลั่นแกล้งก่อนหน้านั้นซึ่งตอนนี้กำลังร้องไห้น้ำมูกย้อย
อะไรวะ มีปัญหาหรือไง
ทันใดนั้นเด็กชายส่งสัญญาณนกหวีดฉุกเฉินเสียงแหลมดังสนั่น ขณะนี้ท้องฟ้าสีฟ้าใสได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นสีส้มของยามโพเพและคงอีกไม่นานก็จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นสีแดงฉาน
เฮ้ย ใครจะไปคิดแล้วว่าจะกดนกหวีดฉุกเฉินจริงๆวะไอ้เวรเอ้ยไก่แค่กิ่งไม้เอง ปกติแค่ถูกหักกิ่งไม้ก็ต้องทำขนาดนี้เลยหรือไงเนี่ย
คิชิเบะโรฮังเหนื่อยหอบตั้งแต่วิ่งหนีออกมาจากสวนสาธารณะเวลาก็ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วตอนนี้เขากำลังเดินอยู่บนถนนลาดชันที่อยู่ชายขอบเมืองโมริโอไปยังย่านที่พักอาศัยเนินพบต้นหลิวตามแผนที่บนสมาร์ทโฟน เนื่องด้วยเนินพบต้นหลิวตั้งอยู่บนเนินสูงเพราะงั้นถนนทุกเส้นที่นำสู่ย่านที่พักอาศัยแห่งนี้จึงเป็นทางลาดชัน
เออที่นี่ไม่ผิดแน่นะ เอาละถ้างั้นก็จะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะเนี่ย
โรฮังเดินขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็พบป้ายประกาศที่บุด้วยผ้าสีเขียวเป้าหมายของคิชิเบะโรฮังในครั้งนี้คือการสืบค้นและพิสูจน์ตัวจริงของลิงประหลาดที่เคนจังพบเห็น ขณะกำลังครุ่นคิดโรฮังเหลือบเห็นใบหลิวที่โน้มลงมาบนป้าย ด้านหลังป้ายประกาศเป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดพื้นที่ราวๆคอร์ตเทนนิส2คอร์ตนอกจากต้นหลิวแล้วก็ยังมีรั้วเหล็กที่สีลอกและพุ่มไม้กั้นเป็นแนวสถานที่นี้คงเป็นสวนสาธารณะที่ผู้หญิงคนนั้นพูดถึงสถานที่ที่เคนจังพบลิงประหลาดโรฮังตรวจสอบผ่านสมาร์ทโฟนพบว่าที่เนินพบต้นหลิวมีที่นี่เพียงที่เดียวที่เป็นสวนสาธารณะและจากนั้นเขาก็เริ่มการสำรวจ ในการสำรวจโลหังค้นพบว่ามีจุดหนึ่งบนพื้นทรายที่ดูตื้นขึ้นมาจากพื้นดิน เขาใช้พื้นรองเท้าปัดทรายออก เห็นคอนกรีตหนา10 เซนติเมตร และเมื่อสังเกตรอบๆให้ดี ก็พบคอนกรีตแบบเดียวกันถูกทรายปกปิดไว้อยู่หลายอัน ครู่ถัดมาโรฮังก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาค้นพบคืออะไร
แบบนี้นี่เอง ที่นี่เคยมีเครื่องเล่นติดตั้งเอาไว้สินะ แต่ทำไปเพื่ออะไรล่ะ ไม่ได้ขายที่ แล้วก็ไม่ได้สร้างบ้าน งั้นทำไมต้องถอดเครื่องเล่นออกไปเนี่ย เคยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะ หรือว่าบางทีแล้วตัวตนที่แท้จริงของลิงดำนั่นก็คือวิญญาณของเด็กที่ประสบอุบัติเหตุกันนะ
โดยปกติคิชิเบะโรฮังจะเก็บข้อมูลด้วยตัวเอง เพื่อเก็บความสมจริงจากอารมณ์ความรู้สึกแรกของเรื่องราวที่พบเจอ แต่ในกรณีนี้จะให้ไปค้นหาข้อมูลที่ห้องสมุดก็เกรงว่าจะเสียเวลาในการเดินทาง โรฮังจึงตั้งใจว่าจะฝากวานบรรณาธิการของเขาให้ช่วยค้นหาข้อมูล แต่ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น
เออว่าไง อะไรเนี่ย อย่าพูดรัวๆสิ ฟังไม่รู้เรื่องนะใจเย็นๆก่อน เอาละว่ามาใหม่นะ ฮะบอกว่ากำหนดส่งเรื่องผิดวันงั้นเหรอ นี่เธอไม่ได้เพิ่งทำงานแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะ นี่มันผิดพลาดได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย แล้วกำหนดจริงวันไหนล่ะ เฮ้ย อะไรกันก็แค่เลื่อนจากสิ้นเดือนเป็นภายในอาทิตย์นี้เองไม่ใช่หรือไง อย่าทำให้ตกใจสิวะ นี่เธอพูดอะไรเนี่ยมังงะ40หน้า แค่5 วันฉันก็วาดเสร็จแล้วนะ อย่าเหมารวมคิชิเบะโรฮังคนนี้กับพวกทำงานชักช้าสิเออรู้แล้ว ไม่จำเป็นต้องขอโทษขอโพยหรอกนะเออจริงสิ ถ้างั้นเพื่อเป็นการไถ่โทษฉันมีเรื่องที่อยากไหว้วานหน่อยเนี่ย เปล่าเปล่าไม่ใช่เรื่องค่าต้นฉบับ มันมีย่านที่พักอาศัยที่ชื่อ เนินพบต้นหลิว ที่ชายขอบเมืองโมริโอเนี่ยช่วยสืบให้หน่อยสิว่าเมื่อก่อนเคยเกิดอุบัติเหตุที่สวนสาธารณะหรือเปล่านะใช่อุบัติเหตุ มีเด็กตายอะไรทำนองนี้เนี่ยถ้าได้ข้อมูลอะไรมายังไงก็โทรบอกด้วยนะ
โรฮังวางสายและตั้งใจจะเดินสำรวจรอบๆสวนสาธารณะต่อ แต่ทันใดนั้น เขาก็เห็นกลุ่มคนแก่ส่งสายตาอันหยาบคายมาที่เขามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเอาเสียเลย ที่ถูกจ้องมองด้วยสายตาแบบนั้น
นี่พ่อหนุ่มเพิ่งย้ายมาใหม่ที่เนินพบต้นหลิวงั้นเหรอ
เปล่าแค่เดินผ่านมาเฉยๆเนี่ย
โรฮังเข้าใจ ตัวเขาซึ่งเป็นคนนอกมาพูดโวยวายอยู่คนเดียวในสวนสาธารณะ พวกคนแก่คงคิดว่าเขาเป็นคนน่าสงสัยจึงพากันออกมาดู แต่ถึงจะเข้าใจโรฮังก็ยังไม่ชอบใจอยู่ดี และเมื่อเห็นโรฮังไม่ได้พูดอะไรต่อ พวกคนแก่ก็เริ่มส่งเสียงพูดคุยกัน
เนินพบต้นหลิวนะเป็นสถานที่ที่วิเศษ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ
ใช่ใช่อยู่บนเนินสูงเลย เห็นดาวสวยมากด้วย ข้างล่างนะมีแต่มลพิษไอเสียอะไรก็ไม่รู้ มองเห็นดาวได้ไม่ชัดหรอกจริงไหม
ฉันย้ายจากหน้าสถานีมาอยู่ที่เนินพบต้นหลิวน่ะ ถ้าเป็นที่บ้านที่อยู่ข้างล่างละก็หนวกหูโหวกเหวกกันทุกวี่วันค่ำเช้า แต่ที่นี่ไม่มีเสียงดังมาให้ได้ยิน ค่อยอยู่ได้อย่างสบายใจหน่อย
กลุ่มคนแก่ส่งเสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน คิชิเบะโรฮัง รับรู้และเข้าใจได้เลยว่า สิ่งที่พวกคนแก่พวกนี้พูด มันคือความอภิสิทธินิยมอย่างแรงกล้า กลุ่มคนแก่กลุ่มนี้มีแนวคิดที่ยกย่องเนินพบต้นหลิว สถานที่อยู่ของตนเป็นสถานที่พิเศษ และมองเหยียดสถานที่ที่อยู่ด้านล่างเนินพบต้นหลิว กับผู้คนที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ว่ามีสถานะต่ำกว่าตนช่างเป็นความคิดที่น่ารังเกียจ จะให้เถียงกลับก็ได้อยู่หรอก แต่ตอนนี้โรฮังมีสิ่งที่สนใจมากกว่านั้น และก็เพิ่งจะรู้สึกตัวว่า ตั้งแต่ขึ้นมาที่เนินพบต้นหลิว โรฮังไม่ได้ยินเสียงบรรยากาศโดยรอบเลย ไม่มีเสียงผู้คนใช้ชีวิต ไม่มีเสียงรถยนต์วิ่ง แม้แต่เสียงนกกาที่แสนน่ารำคาญก่อนหน้านั้นก็ไม่มี ถึงจะถูกใจกับความเงียบสงบสมคำล่ำลือที่ได้ยินมา แต่แบบนี้มันก็ผิดปกติไปหน่อย จู่ๆก็มีเสียงเอี๊ยดเสียดหูดังขึ้น โรฮังหันมองเห็นเด็กนักเรียน ขี่จักรยานแม่บ้านส้มๆผ่านมา สภาพจักรยานที่เป็นเช่นนั้น เขาจึงไม่แปลกใจเลย ที่มันจะส่งเสียงดังเสียดหูเช่นนี้ และตอนนั้นเอง โรฮังก็สัมผัสถึงบรรยากาศโดยรอบที่แปรเปลี่ยนไป กลุ่มคนแก่จ้องมองเด็กนักเรียนคนนั้นด้วยสายตาเกรี้ยวกราดราวกับกำลังมองศัตรูคู่อาฆาต
เฮ้ยหนวกหูจังเลย
เด็กบ้าที่ไหนไม่เคยเห็นบังอาจมาโวกเวกในเนินพบต้นหลิวของพวกเรา
โอ้ยจักรยานมันล้ม
ขณะพวกคนแก่กำลังบ่นงึมงำสาปแช่ง ทันใดนั้นจู่ๆขอบล้อจักรยานล้อหน้าของเด็กนักเรียนก็ถูกบี้ด้วยแรงมหาศาล เด็กนักเรียนคนนั้นถูกเหวี่ยงกระเด็น นอนฟุบลงบนพื้นถนนไม่กระดุกกระดิก พวกคนแก่ทำสีหน้าพึงพอใจที่ได้เห็นนักเรียนคนนั้นประสบข่าวเคราะห์
เออเงียบสักที
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย พวกคุณทำอะไรกับเด็กนักเรียนคนนั้นน่ะ พวกคุณเนี่ยดูเหมือนจะรู้อะไรเกี่ยวกับลิงดำนั่นสินะ ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ Heaven Door บัดนี้ประตูแห่งจิตใจจงเปิดออก
ขณะกำลังใช้ความสามารถ Heaven's Door สายตาของโรฮังก็เหลือบเห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวรวดเร็วในสวนแห่งนี้ ท้องฟ้าสีส้มได้ย้อมเป็นสีแดงฉานแห่งยามสนธยา โรฮังมองเห็นเงาประหลาดที่พุ่มไม้ใกล้กับต้นหลิว จึงรีบเข้าไปตรวจสอบ ทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับ สิ่งที่พบตรงหน้าคือร่างสีดำที่มีแขนขาเรียวยาวราวกับแมงมุมคลานไปตามพื้น สิ่งนี้คงเป็นลิงประหลาดในเรื่องราวของเคนจัง ทว่านั่นคือเรื่องเข้าใจผิด เพราะตัวตนที่แท้จริงของมันไม่ใช่ลิง แต่เป็นตาแก่ตัวดำแห้งแข็งที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าราวกับศพ ตาแก่สีดำพุ่งเข้าใส่โรฮัง และจับร่างของโรฮังไว้แน่น
Heaven Heaven Door
ช่างเปล่าประโยชน์ โรฮังถูกจับแน่นจนแทบจะหายใจไม่ออก ไม่มีเรี่ยวแรงจะใช้ Heaven's Door และขืนยังเป็นอย่างนี้ต่อไป เขาคงได้ขาดอากาศหายใจแน่ รถพยาบาลแล่นผ่านมา ส่งเสียงหวอดังลั่น คาดว่าเด็กนักเรียนคนเมื่อกี้คงจะเป็นคนเรียกมา และทันใดนั้นเองตาแก่สีดำก็ปล่อยมือจากโรฮัง เข้าโจมตีรถพยาบาล เมื่อเล่นงานรถพยาบาลจนหมดสภาพ ร่างของตาแก่สีดำก็เลือนลางแล้วหายไป เนินพบต้นหลิวกลับคืนสู่ความเงียบสงบในเวลาเพียงชั่วอึดใจ โรฮังมองหาตาแก่สีดำยังหวาดระแวง และชายแก่ก็เดินเข้ามาหาเขา
เท่านี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าเนินพบต้นหลิวน่ะดียังไง
นี่ดียังไงกันเหรอ อย่างนี้นี่เอง แต่แก ลิงดำนั่นคือฝีมือพวกแกเองสินะ
ชายแก่ไม่ตอบกลับมาพร้อมแสดงท่าทางเหมือนสงสัยว่าโรฮังกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ดูเหมือนว่ากลุ่มคนแก่กับตาแก่สีดำเมื่อครู่จะไม่มีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ของดีของเนินพบต้นหลิวน่ะคือความเงียบนี่ไง ถ้าถังใส่มูลมันเหม็นนักพ่อหนุ่มก็คงเอาฝามาปิดจริงไหม นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ของเหม็นๆก็ต้องเอาฝามาปิด เสียงหนวกหูก็ต้องทำให้เงียบ จะทั้งเสียงนกเสียงกาที่น่ารำคาญ เสียงรถยนต์มอเตอร์ไซค์อันน่าหนวกหู หรือแม้แต่เสียงไอ้พวกเด็กไม่รู้กาลเทศะที่เข้ามาเจียวจ้าวในเนินพบต้นหลิวแห่งนี้ ใช่แล้วใครก็ตามที่มาส่งเสียงดังหนวกหูพวกมันต้องถูกเล่นงานจนหมดสภาพ <laughs>
เมื่อก่อนเนินพบต้นหลิวก็ไม่ต่างจากที่อื่น เป็นพื้นที่หนวกหูวุ่นวาย โดยเฉพาะในสวนสาธารณะนี่แหละ พวกเด็กๆมาวีดวีดกรีดกรีดกันแต่ในเช้าเย็น สมาคมคนชราเลยไปร้องเรียนกับสำนักงานเขตกันเล่า ไว้ถอดเครื่องเล่นที่สวนสาธารณะออกให้หมด
น้อย อุตส่าห์ทำขนาดนั้น แต่พวกเด็กก็ไม่เลิกโหวกเหวกกัน แค่มีลูกบอลกับกิ่งไม้ก็เจียวจ้าวไม่เลิกอยู่นั่น
เพราะอย่างนั้นพวกเราถึงได้สวดขอยังไงล่ะ เราสวดกันทุกเช้ากลางวันหรือก่อนนอน สวดให้กับทุกสิ่งที่เราสามารถขอได้ ทั้งกับหิ้งพระพุทธ หิ้งพระชินโต ศาลพระภูมิ ศาลเจ้า ตอนไปเยี่ยมหลุมศพก็มีไปสวดขอกับหลุมศพใครก็ไม่รู้ด้วย แต่นั่นน่ะไม่สำคัญหรอก พวกเราสวดขอให้พวกน่ารังเกียจที่ส่งเสียงดังทำลายสวรรค์ของพวกเรานั้น ให้พวกมันได้หายไปจากที่นี่ เนินพบต้นหลิวจะต้องเป็นย่านที่พักอาศัยที่ผ่อนคลาย เงียบสงบ คนแก่ๆอย่างพวกเรานั้นจะได้อยู่ได้อย่างสบายใจ
แบบนี้นี่เองสินะ
โรฮังสรุปความคิดของตน ตาแก่สีดำนั้นไม่ใช่พลังหรือความสามารถของพวกคนแก่ แต่มันคือปีศาจที่เกิดจากการสวดอธิษฐานของกลุ่มคนแก่พวกนี้คำอธิษฐานของเหล่าคนแก่ที่ต้องการให้เนินพบต้นหลิวเป็นสถานที่เงียบสงบ เพราะงั้นปีศาจตาแก่สีดำจึงได้เข้าโจมตีเหล่าผู้ที่สร้างเสียงหนวกหูในเนินพบต้นหลิว เพราะเมื่อครู่เด็กนักเรียนขี่จักรยานเสียงดังมันจึงโจมตีเพราะเมื่อครู่โรฮังตะโกนเสียงดังเพื่อใช้ Heaven's Door มันจึงโจมตี และเพราะเมื่อครู่รถพยาบาลส่งสัญญาณฉุกเฉินเสียงดังมันจึงโจมตี ในกรณีของเคนจัง เคนจังวิ่งเล่นเสียงดังในสวนสาธารณะเตะบอลอัดกำแพงเสียงดังและร้องเพลงเปิดโทคุเสียงดังตาแก่สีดำจึงโจมตีใส่เคนจังต่อเนื่องถึงจะไม่มีหลักฐานว่าข้อสันนิษฐานนี้ถูกต้องแต่โรฮังก็คิดว่ามันคงไม่ผิดแน่และพูดถึงเรื่องการสวดขอกลุ่มคนแก่บอกว่าพวกเขาได้ไปสวดขอกับหลุมศพใครก็ไม่รู้ด้วยเพราะงั้นตัวจริงของตาแก่สีดำคงเป็นร่างของใครสักคนหนึ่งในสุสานนั้นแถมดูท่าทางแล้วคงเป็นตาแก่ที่อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ตายอย่างโดดเดี่ยวถูกทิ้งไว้จนเน่าเปื่อยโรฮังเห็นใจที่ตาแก่ที่ตายอย่างโดดเดี่ยวต้องมาลุกล่อนเล่เพื่อทำคำขอพิลึกจากกลุ่มคนแก่พวกนี้แต่ที่สำคัญกว่านั้น
พวกแกทุกคนน่ะมันเห็นแก่ตัวเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่อย่างสบายใจถึงกับต้องไปขอปีศาจที่ไหนก็ไม่รู้ให้ออกมาโจมตีทำร้ายคนอื่นพวกแกเนี่ยเป็นคนแก่ที่จัดในประเภทที่ฉันรังเกียจที่สุดเลยไอ้พวกคนแก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานพวกที่คิดว่าตัวเองแก่กว่าคนอายุน้อยกว่าเลยต้องฟังเอาตัวเองเป็นใหญ่ทั้งที่ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างไม่ทำตัวให้น่าเคารพสักนิดน่าสมเพช ว่าไงนะฉันน่ะไม่ใช่ผู้ผดุงความยุติธรรมหรือเชื่อในความถูกต้องอะไรนั่นหรอกนะแต่พวกแกน่ะสมควรได้รับผลของการกระทำของตัวเอง เฮเวนดอ
กลุ่มคนแก่นอนล้มลงกับพื้นผิวของเราคนแก่พลิกขึ้นมาแทบจะพร้อมกันเป็นเหมือนกระดาษนี่คือ Heaven's Door ความสามารถพิเศษของโรฮังที่ใช้อ่านความทรงจำของคนคนนั้นรวมไปถึงเขียนข้อความลงไปเพื่อออกคำสั่งแก่คนคนนั้นได้ด้วยเป็นคำสั่งที่ขัดขืนไม่ได้ โรฮังนึกถึงกลุ่มเด็กที่พบเจอเมื่อกลางวันจริงอยู่ที่เขาเห็นด้วยกับพวกคนแก่ว่าเด็กส่งเสียงดังเจียวจ้าวน่ารำคาญแต่นั่นถือเป็นความผิดไหมไม่แน่นอนถึงจะน่ารำคาญน่าหงุดหงิดแต่นั่นก็ไม่ใช่ความผิดส่วนเคนจังตอนนี้เขาออกมาจากเนินพบต้นหลิวและไม่มีตาแก้วสีดำทำร้ายอีกแล้วไม่นานกาลเวลาจะเยียวยาจิตใจของเขาให้กลับมาร่าเริงสมวัยอีกครั้งโรฮังเขียนคำสั่งลงพวกคนแก่เรียบร้อยแต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นนั่นคงเป็นบรรณาธิการของเขาที่โทรมารายงานเรื่องข้อมูลที่ไหว้วานไปแน่แต่การที่โทรมาตอนนี้มันก็ผิดจังหวะไปเสียหน่อยโรฮังเสียวสันหลังวูบและหันมองตาแก่สีดำที่ถูกเสียงโทรศัพท์เรียกออกมา โรฮังถูกตาแก่สีดำผลักล้มลงหลังกระแทกพื้นอย่างแรงและขึ้นคอมมือของมันกำลังบีบคอของเขาทว่าจังหวะเดียวกันนั่นเองผลของ Heaven's Door ก็หมดฤทธิ์พวกคนแก่ค่อยๆลุกขึ้นมาจากนั้น
นี่แกเป็นใครกล้าได้ยังไงมาด่าพวกฉันไอเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมพูดจาไม่มีสัมมาคารวะอยากเห็นหน้าพ่อแม่แกเหลือเกิน
พวกคนแก่รู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หน้าหนังสือเปิดออกปรากฏข้อความที่โรฮังสลักลงไปบนหน้ากระดาษความทรงจำของพวกคนแก่
ฮะนี่มันอะไรกัน นี่มันตัวอะไร อย่านะ อย่าเข้ามา
พวกคนแก่กรีดร้องพร้อมกันและวิ่งหนีกันจ้าละวัน เนินพบต้นหลิวต้องเป็นย่านที่พักอาศัยที่ผ่อนคลายเงียบสงบให้ผู้สูงวัยอยู่ได้อย่างสบายใจ เด็กๆที่เจี๊ยวจ้าวเสียงดัง นกกาที่ส่งเสียงร้องหนวกหู นักบิดที่ไม่มีสามัญสำนึก สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีในเนินพบต้นหลิว เราผู้สูงวัยสวดขอเช่นนั้น และคำขอของพวกเขาก็ได้กลายเป็นกฎของเนินพบต้นหลิว โดยไม่นึกฝันว่าพวกตัวเองจะกลายเป็นฝ่ายสร้างเสียงดังโหวกเวก
โอ้ สมกับเป็นปีศาจผู้ดูแลรักษาความเงียบสงบแห่งเนินพบต้นหลิวเลย จัดการพวกตาแก่ที่ส่งเสียงหนวกหูซะเรียบเลยฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยได้โปรด ช่วยเรียกรถพยาบาลให้ที ฉันหายใจไม่ค่อยออก
คนแก่ส่งเสียงขอความช่วยเหลือที่ดังมากตาแก่สีดำโผล่มาเกาะติดด้านหลังคนแก่ที่ทุกข์ทรมานคนนั้น พวกคนแก่ได้รับกรรมตามสนองไปแล้วเพราะงั้นถ้าปล่อยให้พวกคนแก่มาขาดใจตายกันตรงนี้โรฮังคงจะรู้สึกไม่ดีและจะนอนไม่หลับไปซะเปล่าๆเพราะงั้นเขาจึงจะเรียกรถพยาบาลตามคำขอของคนแก่
ฮัลโหล อ๋อ เมื่อกี้โทษทีนะ อ๋อ เปล่าเปล่าเรื่องเครื่องเล่นในสวนสาธารณะน่ะฉันคลี่คลายได้แล้วล่ะ โทษทีนะ ยังไงช่วยเรียกรถพยาบาลสักสองสามคันมาที่เนินพบต้นหลิวให้หน่อยสิ อ๋อ ไม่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 ต้องขึ้นมาด้านบน ให้รถพยาบาลจอดด้านล่างนั่นแหละ เพราะถ้าหากขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็มีพวกตาแก่โวยวายด่าว่าหนวกหูช่วยเงียบๆหน่อย โอเค ถ้างั้นฝากด้วยนะ เอาละก็เรียกมาให้แล้วนะ พวกแกไม่ชอบที่นี่ที่มีเสียงดังหนวกหูใช่ไหมล่ะ ฉันเลยช่วยทำตามให้ อีกอย่างถ้ารถพยาบาลขึ้นมาที่นี่ เสียงสัญญาณฉุกเฉินคงเรียกตาแก่สีดำนั่นมาโจมตีอีกสินะ เดี๋ยวก็จะเดือดร้อนเจ้าหน้าที่พยาบาลเปล่าๆ เพราะงั้นก็ช่วยพยายามคลานลงไปถึงรถพยาบาลเองก็แล้วกันนะ ใช่ใช่ใช่แบบนี้แหละสีหน้าสิ้นหวังสุดขีดที่ฉันต้องการ ขอสเก็ตไว้หน่อยนะอ๋อใช่ จากนี้ไปพวกแกคงอาศัยอยู่ที่นี่ลำบากแล้วล่ะนะ ก็ต้องพูดเสียงดังตลอดเวลานี่นา ถ้าจะย้ายออกไปยังไงก็ช่วยเรียกด้วยล่ะ ฉันอยากเก็บข้อมูลตอนย้ายบ้านนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย สลบไปแล้วเหรอ
คิชิเบะโรฮังถอนหายใจกับเรื่องราวที่จบลงหากถามความรู้สึกส่วนตัวตั้งแต่เข้ามายังเนินพบต้นหลิวแห่งนี้โรฮังค่อนข้างถูกใจไม่น้อยบรรยากาศที่เงียบสงบน่าจะช่วยให้เขียนการ์ตูนได้ดีเพราะงั้นก่อนจะกลับเขาจึงตั้งใจว่าจะลองเดินต่ออีกหน่อยเพื่อในอนาคตจะมีโอกาสได้ซื้อบ้านที่นี่ไว้ใช้เป็นที่ทำงานและแม้จะไม่ชอบใจแต่เขาก็เห็นด้วยกับพวกคนแก่เหล่านั้นเนินพบต้นหลิวอยู่บนเนินสูงทำให้มองเห็นดาวสวยงามที่พร่างพรายเต็มท้องฟ้าชัดเจน